แต่เคลียร์ไม่ค่อยดีนะครับ จังหวะสองได้ซัดเลยครับลูกนี้เอ้าโอ้โหขึ้นนำสองหนึ่งครับโอ้ยิงลูกไฟครับโนโบรุชิมูระครับโอ้
โอ้โห
อืมนี่ครับ
สุพนันได้ assist เลยครับแต่ว่าสุพนันก็คงไม่คิดว่าตัวเองจะ assist ให้เพื่อนยิงสวยขนาดนี้เลยครับ
โอ้โหนี่มองตั้งมาแล้ววิ่งมากดเลยนะครับโอ้โหหาวอลเล่ตรงนี้ก็สวยงามจริงครับบอลพุ่งดีมากครับพยายามที่จะพุ่งไปแล้วครับศิวรักษ์เทศสูงเนินแต่ก็เอาไม่อยู่ครับดูครับบอลแรงมากครับ
คือบอลมันแรงมากแล้วก็ เปิดไปลูกนี้บอลตกแล้วเฟลิเป้เฟลิเป้ยังไงโอ้โหพยายามจะไถเข้าไปแล้วตีลังกายิงลูกนี้เอ้าไล่มาหนึ่งสองเฉยครับกองหลังอุทัยธานีไปยืนงงครับ
เหลี่ยมบอลเป็นของดีดอร์โคเฮนครับ โอ้โหขึ้นฟาดเป็นตะกร้อเลยครับลูกนี้สุดสวยครับ
ดูยิงไม่ค่อยเต็มเท้าด้วยนะครับแต่ว่ากลายเป็นดีครับ โอ้บุญญาเกียรติลูกนี้ก็ไม่ทันแล้วครับ
คือบินเนอร์เองพยายามจะเข้าไปขวางแต่ก็ไม่ได้เอาศีรษะมามาเล่นนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย
พันธ์จักรพันธ์เติมหาจังหวะเล็งเปิดให้ธีรศิลป์จับบอลเกี่ยวหนีเข้าขวาแล้วอัดตรงนี้เอ้าสามสองครับโอ้โหธีรศิลป์แดงดาครับ
โอ้โหนี่
เด็ดขาดมากๆนะครับ เนี่ยครับจับแล้วยิง โถชนเสาใน หนีมือสมพรยศแล้วก็ เนี่ยครับเข้าไปแบบว่า โอ้โหสวยงามจริงๆครับลูกยิงของธีรศิลป์แดงดาลูกนี้
ฟรีคิกครับของเจ้าบ้านโอ้เป็นซ้ายเตะยัดอินสวิงโค้งก็หาประตูด้วยครับแล้วเลือกเปิดได้เลยโอ้โหยิงเลยครับ โอ้โหหลอกยิงดื้อๆเลยครับนี่ครับบอกให้ระวังครับแล้วสุดท้ายโอ้โหกรกฎเสียเชิงเลย หนึ่งศูนย์ ครับ
ได้เฮเลยครับดู คืออาจจะหลอกสายตาด้วยครับว่าจะเปิดแต่ว่าเลือกยิงแบบนี้กรกฎเนี่ยเสียหายเลยครับโอ้โหคือยืนตำแหน่งเช็คเราไม่ดีด้วยนะครับมาตรงกลางประตูแล้วคือคงคิดว่าจะกะไปตัดเลยครับ
ริมเส้นสองฝั่งได้เล่นเนี่ยอันตรายนะครับทั้งประกรณ์ทั้งบดินทร์เอาครับวรชิตวรชิตตักไปลูกนี้ได้จริงโอ้โหเรียบร้อยครับ ตีลังกาสุดยอดผู้ไม่ทันขาดคำว่าริมเส้นเนี่ยอย่าปล่อยให้เปิดครับโอ้โหและดูท่าดี
เนี่ยครับวรชิตเบิ้ลมาที่สุภนันท์ครับสุภนันท์จ่ายให้วรชิตดูจังหวะเปิดของวรชิตก็เปิดได้ดีครับผ่านแนวรับไปหมดเลยครับโอ้โห บดินทร์ขอไปครับนฤบดินทร์ยืนตรงนั้นครับโอ้โหไม่คิดนะครับว่าบดินทร์อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับหันไปเจอหน้าบดินทร์จักรยานอากาศเลยครับตรงนี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนาทียี่สิบสองครับโอ้โหสวยงามมากครับลูกนี้ตีเสมอได้สำเร็จครับการท่าเรือ เอฟซี
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจ ballthaipack ลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ